วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะ ทำแบบนี้แหละใช้เตาซึ้งอย่างนี้นะ แล้วก็แช่ข้าวไว้ตั้งแต่กลางวันละ แล้วก็จะนึ่ง แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวไก่ทอด หมักไก่ไว้ละ เสร็จแล้วนะคะข้าวเหนียว สวยงาม นุ่ม ใช้ได้ ไม่นาน วันนี้แช่ไว้ก่อนเลยไม่นาน มาทอดไก่กันละ วันนี้ไก่เป็นอกไก่ แฟนชอบกินอกไก่ กินกับข้าวเหนียว อันนี้ไส้กรอกนิดหน่อย ส่วนมีข้าวโพดด้วยวันนี้ ข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนึ่งเรียบร้อย แล้วก็ไก่ที่ทอดไว้เมื่อเช้านี้ กินด้วย แต่มีออเดิร์ฟนิดนึง เสร็จแล้วนะคะข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวออกมาหน้าตาสวยมาก นี่ค่ะข้าวโพด คนกินค่ะ so good อ่ะโอเค